สวัสดีครับผม nan za channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft สร้างบ้านกันต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวไปหาของสร้างก่อนนะครับ ตัดไม้ใกล้บ้าน ไปตัดเอาไม้ ข้างนอน ตัดไม้กันไป บ้านก็สร้างกัน ใหม่ ไปเรื่อย สิ่งที่เติมมาก็มี ไม่มากนัก
สัตว์มังกร
สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ฟาร์มครับ ฟาร์มข้าว แล้วก็ไอ้ข้างบนบ้านจะทำเป็น ห้องหีบ ไม่ หอคอยเลย แล้วก็ สวนผักข้าง ริมแม่น้ำ ตัดกันยาวๆ ขวานจะพังแล้ว เรียบร้อย นี่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมา ก็ยังไม่ได้มาวางใส่เลย เก็บไว้เก็บไว้